สวัสดีครับพบกับผมห้องงานทดลอง และวันนี้เราอยู่กับปูดิบ EP ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม แต่วันนี้ครับผมจะมารีวิวน้องยุงร่าง2นะครับผม แต่ไม่ใช่ยุงร่าง2ธรรมดา เพราะว่าเป็นยุงร่าง2 5 ดาวนะครับผม
こんなに強くなったんですもの。
ถ้าเกิดว่าเราอัพให้เป็น 5 ดาว skill passive ของยุงร่าง2ก็จะเปลี่ยนไป และนี่ก็คือ passive ของยุงร่าง2ตอนที่ยังไม่อัพ 5 ดาว ยุงร่าง2จะลด damage 33% หากไม่ติด critical และเมื่อถึง turn ที่ 2 ยุงร่าง2ก็จะไล่โจมตีศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุด ด้วย damage 80%พลังโจมตี แต่ถ้าเกิดเราอัพเป็น 5 ดาว ยุงร่าง2จะลด damage 38%หากไม่ติด critical และจะไล่โจมตีศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุดเมื่อถึง turn ที่ 2 อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเพิ่ม damage จาก 80% เป็น 90% เรียกได้ว่าตีแรงขึ้น 10% เลยนะครับผม โอเคครับผมก่อนที่เราจะอัพเป็น 5 ดาวนะครับ ผมก็จะมาลองสู้กับเพื่อนดูก่อนนะครับว่ายุงของเราก่อนที่อัพเป็น 5 ดาว จะไล่โจมตีแรงขนาดไหนนะครับผมเพื่อดูความแตกต่างนะ ระหว่าง 5 ดาว ระหว่างก่อน 5 ดาวกับหลัง 5 ดาวนะครับผม ตอนนี้ก็ให้มันเล่นไปก่อนนะครับจังหวะสวยงามแบบนี้ฮะแหมเลื่อนหินทางฟ้าปล่อยเข้าไปหนึ่งทีครับตอนนี้ซันสกีร่างสองเรายกไปหนึ่งทีจังหวะสวยงามแบบนี้ครับผม แต่ว่าฝั่งเขาครับมีหน้ากากหวานนะครับทำให้นี่ครับฮิวให้กับเพื่อนแล้วก็เร่ง speed ด้วยนะครับผมแหมตัวนี้สาย PvP ควรต้องมีนะครับ PVP PVE นะครับผมแล้วติดพิษไปครับแต่ตรงนี้ติดพิษ 2 ตัว burst damage ที่ 20%นะครับผมกลิบัตไอ skill passive ก็น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าอัพเป็น 5 ดาวก็จะโหดอยู่นะครับผมแหมถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้นะสำหรับโกลิบัตร่าง2คอมเมนต์มาได้เลย ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เขาสู้กันไปก่อนครับ เดี๋ยว turn ที่ 2 เราค่อยมาดูกันแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าถึง turn ที่ 2 แล้วผมและทัตสึกิร่าง2ของเราได้เปิดก่อนนะครับจังหวะดัมเมชั่นนี้ครับจับตาจับตูดไว้ดีๆนะครับผมแล้วจังหวะสวยงามเลยนะครับยุงร่าง2ของเรากำลังจะไล่โจมตีผมทำความเร็วอยู่ที่ 1 แล้วจังหวะนี้ครับตีอยู่ที่ 680,000นะครับผมแม่จังหวะธรรมชาติเด็ดจัดครับแม่ตีอยู่ที่ 680,000ครับแล้วลมหัวใจกดไปหนึ่งทีครับจังหวะแบบนี้แล้วกูสคริปต์นะครับผมก็เป็นฝ่ายชนะไปครับ แล้วเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าอัพเป็น 5 ดาวแล้วมันจะโจมตีแรงขึ้นหรือไม่ประการใดนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกท่านนะครับ อัพไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับแหมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ แล้วจังหวะดูนี้สวยงามจริงๆ แล้วตอนนี้ครับ passive ของเขาทำงานแล้วผมข้างกระหายเลือดนะฮะนี่และสวยโลนอัพด้วยทะลวงมิติไปนี่เอามา5ดาวตัวที่ 2 ของผมมาที่มาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนนะผม แล้วปลุกตื่นนะ กรุณาบันทึกเงื่อนไขไอเทม โอ้ การที่เราจะทำ5ดาวม่วงเราต้องมีอุปกรณ์3ดาวนะครับเนี่ยแล้วถ้าผมไม่มี ผมก็จะไม่สามารถทำได้อย่างนั้นเลยเหรอ คุณดูดิโอ้โหอะไรเนี่ยต้องมีอุปกรณ์3ดาวด้วยชิบหายแล้วงั้นเราก็อัพเป็น5ดาวม่วงไม่ได้ดิ อะไรวะเนี่ย GM อะไรของ One Punch Man ปะ ตอนนี้ครับเรามาดูกันก่อนว่า ยุงร่างทรงของเรานั้น จะแรงขึ้นประการใดหรือไม่นะผม โอเคครับก็ถึง turn ที่2แล้วนะผมแต่ว่า ตานี้นะครับทัตสึกิร่าง2เขาตายไปก่อนนะครับผมทำให้ยุงของเราจะไปไล่โจมตีคนอื่นนะฮะ damage ก็จะแตกต่างไปหน่อยและจังหวะนี้ครับ damage เท่าไหร่ 780,000 นะครับผมแหมเมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้600,000ก็เพิ่มมาอีก100,000นะเมื่อกี้680,000ตอนนี้780,000ก็เพิ่มมา ประมาณ 10% ได้นะผมอ๋อ ก็เอาเรื่องเอาราวนะครับก็ เป็นตัวที่น่าอัพให้เป็น5ดาวนะครับผมและที่สำคัญ น่าอัพให้เป็น5ดาวม่วงนะฮะแต่ กูอัพบ่ได้ เช่นเดิมครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะการกดไลค์หรือคอมเมนต์ก็จะเป็นเครื่องยืนยันให้กับ YouTube นะฮะถ้าเกิดว่าคนยิ่งกดไลค์เยอะคอมเมนต์เยอะ การหาชื่อช่องของผมก็จะยิ่งง่ายนะผมเพราะฉะนั้นแฟนคลับผมครับ ได้โปรดครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการฮะบ๊ายบายครับผม